อ่ะ แก้วนี้ให้อะไรกับเราบ้าง แก้วนี้ครูบอกถึงความแตกต่าง แก้วนี้ข้อแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ ข้อแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆ คือในเนี้ยมีไฟเบอร์ที่โมเลกุลเล็กมาก เล็กมาก มีไฟเบอร์ที่สามารถทนทานกรดและอุณหภูมิและความร้อนในร่างกาย กรดจากกระเพาะอาหาร ไฟเบอร์แก้วนี้ไปออกฤทธิ์และทำงานทันทีที่ลำไส้ ฉะนั้นเนี่ยไฟเบอร์แก้วนี้จะไม่อืดในกระเพาะ งงไหม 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 วิบวับวิบวับ <laughs> งงไหม ผักผลไม้แก้วนี้จะไม่อืดในกระเพาะ แต่จะไปทำงานน่ะที่ลำไส้เลย วัตถุประสงค์ของแก้วนี้ คือให้ทุกคนนะเอาไปทำงานในลำไส้ไปคลีนลำไส้ ไปขับไขมันในลำไส้ไปกวาดขยะในลำไส้ออก กี่ขดกี่ขดไม่รู้ว่าอันเมตรครึ่งเนี่ยลำไส้ใหญ่เมตรครึ่งเนี่ยแก้วนี้จะไปช่วยกวาด แก้วนี้จะไปช่วยทำความสะอาดไขมันที่มันเกาะตามคราบตามติ่งตามร่องตามหลืบของลำไส้ ไม่เชื่อต้องกินเอง ไม่เชื่อต้องกินเองนะไฟเบอร์ชนิดนี้นะไฟเบอร์ชนิดนี้นะ อ่าเคยได้ยินคำว่าพรีไบโอติกใช่ไหม ในเนี้ยมีทั้งพรีไบโอพรีไบโอติกและโปรไบโอติกให้แก้วเนี้ยมีทั้งพรีไบโอติกและโปรไบโอติกคำว่าโปรไบโอติกขอนิดนึงละกันขอนิดนึงละกันนะ ขอนิดนึง จะได้เห็นความแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆไงถูกไหมคะจะได้เห็นความแตกต่างว่าแก้วเนี้ยต่างกันกับยี่ห้ออื่นยังไงในเนี้ยมีโปรไบโอติกคำว่าโปรไบโอติกคือมันเป็นอาหารของพรีไบโอติก มันเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ ไอ้ที่อืดเน่าเหม็นไส้เน่าเลอเหม็นเปรี้ยวกรดไหลย้อนท้องผูก จุลินทรีย์มันไม่ดีเพราะมันกินอาหารที่ไม่ดีไงบางคนนะได้พรีไบโอติกธรรมดาธรรมดาไปอย่างเดียวกินแล้วไม่เห็นผลแต่แก้วเนี้ย เป็นโปรไบโอติกนะคะ Xylooligosaccharide เป็นอาหารของพรีไบโอติกเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ชนิดดีครูถึงบอกว่านี่คือข้อแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆซองที่ทุกคนได้รับไปเป็นไซโลไม่ใช่ฟุตโตซองที่ลูกค้าทุกคนได้กินไปเป็นไซโลเป็นโปรไบโอติกที่เป็นอาหารของพรีไบโอติก สุดยอดไหม มีน้อยยี่ห้อ มีน้อยยี่ห้อมีน้อยแบรนด์ที่จะใส่ไซโลเพราะมันหายาก มันหายากไซโลอ่ะมันอยู่ในนมเด็กบางยี่ห้อด้วยซ้ำ เอ็กซ์ โอ เอส เนี่ยลองไปหาดูไป search หาดูเลยนะมีไม่กี่ยี่ห้อ และถ้าไฟเบอร์หรือดีท็อกยี่ห้ออะไรก็ตามที่ใส่ เอ็กซ์ โอ เอส หรือใส่ไซโลราคาแพงมาก เคยกินไหม ราคาแพงมากกินแล้วให้อะไรล่ะไปกินของถูกไม่ได้เหรอได้ ไปกินของถูกไปกินของถูกก็ได้แต่สิ่งที่ทุกคนจะได้ ถ้ากินแก้วนี้นะ ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคกระดูกพรุนได้ด้วย เจ๋งไหมล่ะเฮ้ยกินผักกินผลไม้ทำไมลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุน เอ้าก็ไซโลไง ครูบอกแล้วว่าเราจะผลิตสินค้าแต่ละตัวนะของหมดชั่วคราว <laughs> บอสสวัสดีค่ะ บอสคือท่านประธานบริษัทนะทุกคนวันนี้ทุกคนต้องขอร้องบอสต้องขอร้องบอสเลยนะ <laughs> ต้องขอร้องบอสเลยนะบอสคือคนที่ชี้ชะตาชีวิตลำไส้ของทุกคนในวันนี้นะ <laughs> ของล็อตแรกออกมาหมดเกลี้ยง มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับน้ำสีเขียวแก้วนี้มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยกินผักผลไม้แล้วลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนได้ ช่วยให้ ลดการเจริญเติบโตของเชื้อโรคในลำไส้ได้ ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันดีด้วย ช่วยให้ใยอาหารน่ะในแก้วนี้ไปทำงานที่ลำไส้ใหญ่ ช่วยให้แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เราอะมันแข็งแรง มันถึงจับกินเชื้อโรคมีบางคนตุน <laughs> ใครตุนไว้บอกมาเดี๋ยวนี้บอกมาในไลฟ์นี้เลยใครตุนไว้นะใครตุนไว้รีบบอกมาเลยนี่คือคุณสมบัติของไซโลนี่คือผลลัพธ์ที่ทุกคนจะได้จากไซโลนะ ง่ายมากเลยใช่ไหมง่ายมากเลยใช่ไหม มีที่เจ๋งกว่านั้นมีที่เจ๋งกว่านั้นนะ เคยรู้จัก อ่าเคยรู้จัก อ่าเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์ไหม ทุกคนเคยรู้จักเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์ไหม ผักและผลไม้สารอาหารสารสกัดที่เด็ดที่เด็ดเลยของแก้วนี้ของน้ำสีเขียวแก้วนี้ไซโลครูบอกไปแล้ว ไซโลครูบอกไปแล้วนะ ตัวแม่ตัวแม่ของแก้วเขียวเนี้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ คือ เบอร์รี่ห้าสายพันธุ์ เคยได้ยินไหมเคยรู้จักเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์กันไหมคุณอารินคุณเจ๊ไก่ เบอร์รี่ห้าสายพันธุ์เนี่ย คือการเอาเบอร์รี่ทั้งหมดห้าชนิดมารวมกันเอาผงเบอร์รี่ทั้งหมดห้าชนิดมารวมกันเอาสารสกัดของเบอร์รี่ทั้งหมดห้าชนิดมารวมกันแล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ การที่เราสามารถรวมเอาเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์มาไว้ด้วยกันได้ในหนึ่งแก้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การเพิ่มจุลินทรีย์และใยอาหารในระบบขับถ่ายเรานะไม่ใช่แค่เพิ่มแค่นั้นนะโค้ชแหม่มบอกไม่เคยใช่ไหมโอ้รอดแล้วแหม่มแหม่มรอดแล้วลูก แก้วเนี้ยไม่ใช่แค่ใส่ไซโลอย่างเดียวนะใส่เบอร์รี่ห้าสายพันธุ์ห้าตระกูลน่ะเบอร์รี่ห้าตระกูลเบอร์รี่ห้าชนิดน่ะ เราไปซื้อเราไปตลาดเราไปเดินหาซื้อผลไม้ตระกูลเบอร์รี่มาทีละตัวละตัวได้ไหมแล้วเอามากินเอามากองมารวมกันให้ได้ห้ากิโล คุณคิดดูราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ เบอร์รี่ตระกูลแรกเบอร์รี่ตระกูลแรกนะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่พันธุ์พิเศษนะเป็นสตรอเบอรี่ที่เขาช่วยชะลอวัยนะมีวิตามินซีเยอะต้านมะเร็งด้วยเพราะสูตรรวมสูตรเด็ดของเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์คือเป็นสูตร anti aging เป็นสูตร antioxidant เป็นสูตรการต้านอนุมูลอิสระเป็นสูตรการต้านมะเร็ง นี่คือสุดยอดของเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์เข้าถึงเรียกว่ายาอายุวัฒนะ ใครท้องผูกรอดแล้วใช่คุณน้ำตาลเขาถึงเรียกว่าเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์จัดว่าเป็นยาอายุวัฒนะที่ได้จากผักและผลไม้ <laughs> รอดูเลยใช่ไหมรอดูเลยสตรอเบอรี่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากนะ เบอร์รี่อันที่สองเบอร์รี่อันที่สองคือกีวีกีวีนะมีไฟเบอร์สูงมาก นี่แหละมีไฟเบอร์สูงมากเลยกีวีเนี่ย ลดความอ้วนก็ได้วิตามินซีก็เยอะ อะไรก็ตามที่มีวิตามินซีเยอะผิวพรรณสดใสต้านอนุมูลอิสระผิวดีเห็นไหมไม่ใช่แค่เอาขยะออกไม่ใช่แค่เอาขยะออกอย่างเดียว มันทำให้ผิวพรรณเราดีด้วย นี่คือสุดยอดของเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์นะสตรอเบอรี่แล้วกีวีแล้วใช่ไหมมาดูอีกหนึ่งเบอร์รี่แคนเบอรี่ แคนเบอรี่นะก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ต้านมะเร็งก็ได้ ต้านแก่ก็ได้วิตามินซีก็สูงพันธุ์ต่อไปบิลเบอรี่บิลเบอรี่ ช่วยให้เซลล์เราอะช่วยให้ทุกส่วนของร่างกายเราอะมันแข็งแรงขึ้นช่วยบำรุงร่างกายที่สำคัญทุกคนเอ้ยที่สำคัญ บิลเบอรี่อ่ะบำรุงสายตาเคยไปซื้อบิลเบอรี่เป็นขวดกินไหม เคยกินไหม กินผักผลไม้อ่ะแล้วได้สายตาด้วยอ่ะเคยกินป่ะไม่ใช่แค่ต้านแก่อย่างเดียวนะโค้ชหลินได้เรื่องสายตาด้วย พันธุ์ต่อไปนะบลูเบอร์รี่ ไม่อยากแก่เลยใช่ไหมบลูเบอร์รี่อ่ะวิตามินซีสูงมาก กินเข้าไปแล้วนะช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้นช่วยล้างพิษในร่างกายด้วยช่วยดีท็อก สุดยอดเลยครบจะบอกว่า <laughs> จะบอกว่าแค่มีไซโลนะแค่มีไซโลกับ อ่าแค่มีไซโลกับเบอร์รี่ห้าสายพันธุ์เนี่ยก็รอดแล้ว แค่มีสองตัวเนี้ยก็สามารถฆ่าทุกแบรนด์ได้แล้ว เจ๋งไหมล่ะเจ๋งไหมทำไมครูถึงบอกว่าแก้วเนี้ย ไม่ใช่แค่ทำให้สุขภาพของลำไส้ดีมันทำให้สุขภาพร่างกายส่วนอื่นๆดีด้วยทั้งระบบ เหมือนเรากินอาหารเสริมเลยแต่อยู่ในรูปของอ่าไฟเบอร์แต่อยู่ในรูปของไฟเบอร์พุงเลยนม <laughs> ครูพี่หนิงพุงเลยนมนะ <coughs> อ่ะ ตัวต่อไปตัวต่อไปนะตัวต่อไปนะ เคยกินบรอกโคลี่ไหมใครชอบกินบรอกโคลี่บ้าง ใครชอบกินบรอกโคลี่บ้างบรอกโคลี่อะแพงนะที่เราเห็นขายอยู่บรอกโคลี่ที่พันธุ์ดีๆคุณภาพดีๆเนี่ยช่วยเรื่องผิวพรรณบรอกโคลี่ก็อยู่ในนี้นะช่วยเรื่องผิวพรรณนะ ลดการเกิดโรคหัวใจลดการเกิดโรคหัวใจนะลดลดโรคความดันสูงบำรุงกระดูกและบำรุงฟันเฮ้ยกินผักก็ได้อะกินผักก็ลดการเกิดโรคหัวใจครูถึงบอกไงว่า ดีต่อหัวใจดีต่อไตดีต่อตับดีต่อพุง และระบบอื่นๆของร่างกายนี่คือแก้วนี้นี่คือแก้วนี้เลยนะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะจะหมดไหมเนี่ยสิบเจ็ดตัว Psyllium husk Psyllium husk นะบรรช่วยเรื่องท้องเสียใครที่มีปัญหาเรื่องท้องเสียถ่ายกระปิบกระปอยมีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวน psyllium husk ช่วยได้ ขจัดสารพิษสารตกค้างในร่างกายมันคือการดีท็อกของเสีย อะไรก็ตามอ่ะถ้าลำไส้เราสะอาดจริงไหมคะถ้าลำไส้เราสะอาดเรากินอะไรเข้าไปก็ดูดซึมหมดคนที่กินยาเยอะๆคนที่กินอาหารเสริมมาเยอะๆคนที่ใช้สารเคมีเยอะๆกินฟาสต์ฟู้ดเยอะๆกินของกรุบกรอบเยอะๆกินถุงๆเยอะๆแก้วนี้นะคุณรอดแล้ว คุณรอดแล้วนะ psyllium husk เนี่ย ลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็ได้ช่วยคุมน้ำหนักได้ด้วย ผู้หญิงหลายๆคนอยากขาวถูกไหมผู้หญิงหลายๆคนอยากขาวใสถูกไหมจัดไปแก้วเนี้ยมีกลูตาไทโอนให้อีก <laughs> จะอะไรเนี่ยขาวยันไส้ <laughs> ขาวยันไส้เลยมีกลูตาไทโอนนะกลูตาไทโอนอ่ะก็บำรุงตับอยู่แล้วเห็นไหมนี่แหละดีต่อตับเห็นไหมคะบำรุงตับอยู่แล้วขับสารพิษขับสารตกค้างอยู่แล้วนะ ช่วยเรื่องความเสื่อมของเซลล์คือทำให้เราอะแก่ช้านั่นคือแอลกลูตาไทโอนนะ กีวีเราบอกไปแล้วถูกไหมคะกีวีเนี่ยคือสิ่งที่สุดยอดกีวีบลูเบอรี่สตรอเบอรี่แคนเบอรี่บลูเบอรี่ ถ้ารู้เรื่องเหล่านี้แล้วอะทุกคนรอดไหมทุกคนรอดไหม ถูกไหม ใครก็ตามที่บอกว่าเป็นสิวเป็นสิวแบบหน้าเห่อเยอะเลยเป็นแผลที่หน้าก็ไม่หายสักทีแก้วนี้มี zinc แก้วนี้มี zinc amino acid chelate แก้วนี้มี zinc ด้วย ช่วยดูแลเรื่องสิวให้ด้วย ถูกไหมคะ รักษาสมดุลของฮอร์โมนปรับสมดุลของฮอร์โมนแล้วทำไมอ่ะกินแก้วเนี้ยสิวจะไม่ยุบทำไมกินแก้วเนี้ยสิวจะไม่หายมันคือทางรอดของทุกปัญหาที่เกิดจากลำไส้ แค่ ซองเดียว ซองเดียวบอกซองเดียวรู้เรื่องเลยนะ สร้างภูมิต้านทานด้วย สร้างภูมิต้านทานโดยการเพิ่มเม็ดเลือดขาว กินผักผลไม้ได้ภูมิต้านทานน่ะเคยกินแครอทไหมเคยกินแครอทไหมวันหนึ่งอ่ะเอาแครอทอ่าเป็นหัวนะเอามานั่งแทะแงบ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 ได้ไหม <laughs> ยิ่งเป็นแครอทหัวเล็กๆด้วยอ่ะสารอาหารดีมากไปซื้อแครอทแบบนั้นมากินทีละกิโลกิโลได้ไหม ได้ไหมครูพินได้ไหมแครอทน่ะ เหมือนกับเราทาเหมือนกับเราทากันแดดให้ตัวเองเลยกินแครอทอ่ะ เหมือนเราทากันแดดเหมือนเราทาเขาเรียกอะไรอ่ะสารต้าน ยู วี สารอาหารที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระต้านรังสีได้ นั่นคือคุณสมบัติของแครอทนะผิวไหม้จากแดดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าแครอทเราเล่นเรื่องผิวจบ เรารู้อยู่แล้ว <laughs> เรารู้อยู่แล้วคอลลาเจนที่ได้จากผนังเซลล์รากแครอทเล่นเรื่องผิวฉะนั้นเนี่ยแครอทช่วยเรื่องผิว ผิวฝ้าผิวหมองคล้ำจบอีกเหมือนกัน เคยกินสับปะรดไหมทุกวันนี้ไปซื้อสับปะรดมาเป็นลูกกินกันนะเอาบ้าง ไปซื้อสับปะรดมาผ่าเลยมาหั่นเลยกินสับปะรดสักวันละ อ่ากินสับปะรดสักวันละ ห้ากิโลกินได้ไหม คุณสุนิดา กินสับปะรดวันละสักห้ากิโลได้ไหม <laughs> ไม่ได้ถูกไหม แล้วสับปะรดมันช่วยอะไรสับปะรดน่ะช่วยเรื่องท้องผูกอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วกินแล้วมันสบายท้องไงทำให้แบบอาการอืดท้องแน่นท้องท้องเฟ้อของเรามันดีขึ้น ต้านอนุมูลอิสระอีกแล้วทำไมต้องใช้คำนี้ตลอดเลย อ่าเรื่องราวสิ่งที่ไม่ดีสิ่งรอบตัวเรามันมีเยอะคือของเสียรอบตัวเรามันมีเยอะคุณสมัยบอกไม่ได้สับปะรดใช่ไหมไม่ได้ <laughs> กินเยอะเกิน เฮ้ยสับปะรดใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่าสารสกัดในสับปะรดสิ่งที่ดีในสับปะรดน่ะต้านแก่ได้ด้วยช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นด้วย รู้จักอัลฟัลฟาไหมอัลฟัลฟานะของแพงนะคุณสุนิดาไม่ไหวใช่ไหมอัลฟัลฟานะของแพงนะรู้ไหม อัลฟัลฟานะอยู่ดีๆไปหาซื้ออัลฟัลฟามากินกินจากไหนเนี่ย ไปหาจากไหนเนี่ย ขออีกนิดนึง <laughs> จะเหลือให้ดูตอนท้ายไหมเนี่ย จะเหลือให้ดูตอนท้ายไหมเนี่ยอัลฟัลฟานะ มีเบต้าแคโรทีนมีเบต้าแคโรทีนสูงซึ่งก็มีในแครอทอยู่แล้วอันนี้ช่วยเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันด้วยลดความดันเลือดลดน้ำตาลด้วยบำรุงผมด้วยใครที่มีปัญหาเส้นผมก็ช่วยได้อีกแหละนั่นคืออัลฟัลฟา นี่แค่สารอาหารไม่กี่ตัวนะนี่แค่สารอาหารไม่กี่ตัว ที่ครูได้บอกเนี่ยคือสิ่งที่สุดยอดที่สุดเลยจริงไหม แก้วเนี้ย เทียบเท่ากับเรากินผักผลไม้เกือบห้ากิโลใครที่มีปัญหาเรื่องอึแข็ง ใครที่มีปัญหาเรื่องลำไส้อักเสบมะเร็งลำไส้ท้องอืดลำไส้อืดตันมีปัญหาเรื่องท้องผูกเยอะแยะมากมายวันนี้คุณรอดแล้ว รู้ไหมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของใยอาหารที่เรากินแต่ละวัน ไปไหน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของใยอาหารแต่ละวันมันคือขยะที่อยู่ในลำไส้มันคือสิ่งที่ทุกคนบอกว่าผอมแต่มีพุง มันเก็บไว้เยอะนี่แค่บางส่วนเอง ถูกไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันตกค้างอยู่อะ ทำให้เกิดของเน่าเสียไงทำให้เราเน่าในทำให้เราเน่าใน ขยะในไส้เราอะถ้าเราเอาออกได้นะ ขยะในไส้เราถ้าเราเอาออกได้ <laughs> เราจะสามารถเอามันออกไปได้อย่างน้อยอะสองกิโลจนถึงเกือบห้ากิโล ดีไหมอะ ดีไหมถ้าสามารถกินผักผลไม้แก้วนี้ได้อะแล้วเอาขยะออกไปได้อะตั้งแต่สองกิโลจนถึงเกือบห้ากิโลได้อะ แล้วผิวพรรณดีขึ้นด้วยร่างกายแข็งแรงด้วย ถูกไหมลำไส้เราก็ไม่เป็นตะกันด้วย แล้วใครกินได้บ้างเน่าในตายแล้วแล้วใครกินได้บ้างแก้วนี้สงสัยไหมใครกินได้บ้าง ใครกินได้บ้างเด็กกินได้ไหม <laughs> เด็กกินได้ไหมพี่ส้มครูออยลี่บอกเอาเด็กก็กินได้เด็กกินได้นะทุกคนเด็กกินได้ปกติแล้วเนี่ย อ่าปกติแล้วนะ ห้าสิบกิโลขึ้นไปห้าสิบกิโลขึ้นไปนะ ในนี้มีส้มแขกด้วยนะทุกคนเรารู้อยู่แล้วสรรพคุณของส้มแขกเป็นยังไงนะเราเลยไม่ต้องพูดเยอะส้มแขกในนี้มีอยู่แล้วนะ หนึ่งซองเนี้ยใครก็ตามที่น้ำหนักตั้งแต่ห้าสิบกิโลขึ้นไปสามารถกินหนึ่งซองได้เลยหรือใครที่บอกว่าธาตุหนัก ใครที่บอกว่าธาตุหนัก เจอมาเยอะเลยดีทงดีท็อกไฟบงไฟเบอร์สารพัดชนิดกินมาแล้วไม่เคย สำเร็จ <laughs> ไม่เคยปฏิบัติการกำจัดขยะในไส้สำเร็จเลยไม่เคยทำได้เลยกินไปเลยหนึ่งซอง ถ้าบอกว่าน้อยกว่าสี่สิบกิโลอ่ะเอ้ยน้อยกว่าห้าสิบกิโลอ่ะแต่มีปัญหาเรื่องท้องผูกมากเลยกินได้ไหมได้ มาตรฐานแรกเริ่มของทุกคน สำหรับผู้ใหญ่มาตรฐานแรกเริ่มสำหรับทุกคนของผู้ใหญ่นะครูตอบในนี้เลยแล้วกัน ราคาเท่าไหร่คะคุณประทินแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูมีโปรให้โปรสุดยอดมากเลยเดี๋ยวครูมีโปรให้นะ มาตรฐานสำหรับผู้ใหญ่ทั่วไปสามารถกินหนึ่งซองได้เลยแล้วสังเกตดูร่างกายของตัวเองถ้าหนึ่งซองแล้วเนี่ย มันทำให้เราถ่ายได้ถ่ายสะดวกเราก็กินแค่ซองเดียวแหละวันละซองพอซองหนึ่งก่อนนอนนะซองหนึ่งก่อนนอนถ้าใครจะคุมน้ำหนักใช้หนึ่งซองก่อนอาหารมื้อเย็นก่อนอาหารมื้อเย็นหรือสามารถใช้แทนอาหารมื้อเย็นได้หนึ่งมื้อ กินไปแล้วออกฤทธิ์เมื่อไหร่ประมาณ ประมาณนะ หกถึงแปด ชั่วโมงสำหรับคนที่บอกว่าธาตุหนักอาจจะยืดไปประมาณสิบสองชั่วโมง หลังกินให้กินน้ำประมาณหนึ่งแก้วพอแล้วไม่ต้องอัดน้ำเป็นขวดไม่ต้องนะทุกคนไม่ต้องของเราไม่ต้องขนาดนั้นนะ กินน้ำตามประมาณแก้วหนึ่งก็เพื่อให้สิ่งที่เรากินเข้าไปอ่ะมันเดินทางไปอยู่ในระบบลำไส้ได้ดีเด็กกินได้ไหม เด็กกินได้ถ้าอายุน้อยกว่าถ้าน้ำหนักน้อยกว่าห้าสิบกิโล กินครึ่งซองนะกินครึ่งซองนะ ถ้าน้ำหนักน้อยกว่าห้าสิบกิโลกินครึ่งซอง ฝึกกินที่ครึ่งซองก่อนถ้าครึ่งซองแล้วยังไม่ออกก็ค่อยขยับมากินหนึ่งซอง ร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหมลำไส้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหมขยะที่เก็บไว้ในลำไส้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหมไขมันที่เก็บไว้ในลำไส้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหม คนที่กินไปแล้วที่อยู่ในไลฟ์ของครูในวันนี้ลองบอกมาซิกินแล้วเป็นยังไงบ้าง กินแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่ซองแรกบางคนบอกว่า เหมือนนาฬิกาปลุกเลยครูกินแล้วเนี่ยแค่หกชั่วโมงเป๊ะลุกไปเข้าห้องน้ำ บางคนนะบางคนนะในซองแรกที่เก็บขยะไว้เยอะเก็บขยะไว้เยอะเนี่ยเม็ดครึ่งอะเก็บขยะไว้ในลำไส้เกือบห้ากิโลอะ กินซองแรกอาจจะมีอาการปวดท้องอาจจะมีอาการไม่สบายท้องเพราะ ไซโลที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอาหารของแบคทีเรียที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย จะไปกระตุ้นให้แบคทีเรียในลำไส้มันทำงานกระตุ้นการทำงานของลำไส้นะส้มแขกกระตุ้นการทำงานของลำไส้ชาเขียวชาเขียว มีชาเขียวด้วย ไปลดไขมันไปดึงไขมันทุกสิ่งทุกอย่างไปกวาดขยะกวาดไขมันในลำไส้ออกลำไส้อาจจะเริ่มบิดตัวอาจจะรู้สึกไม่สบายท้องแต่จะไม่ใช่อาการท้องเสีย อาจจะเป็นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังจากนั้นสบายมาก หลังจากนั้นสบายมากคุณฟ้าบอกว่าขับถ่ายออกเยอะกว่าเดิมเหม็น <laughs> ฟ้า ฟ้าหนูสวยมากเลยลูกเห็นไหมเห็นไหมภูฟ้าเนี่ยเป็นตัวอย่างของคอนเทนต์คอนเทนต์ไลฟ์วันนี้เลย <laughs> มาเตือนภัยนะเห็นข้างนอกสดใสก็เหอะข้างในเนี่ยดูไม่จืดเลยเห็นไหมเหม็นมากเลยขอบคุณครูฟ้านะคะ <laughs> เด็กเล็กกินได้ไหมให้ทุกคนดูที่น้ำหนักนะถ้าเด็กน้อยกว่าถ้าเด็กหนักประมาณยี่สิบห้ากิโลก็กินได้กินได้ประมาณครึ่งครึ่งซองนะยี่สิบห้ากิโลตั้งแต่ห้าสิบถึงยี่สิบห้ากิโลกินครึ่งซองนะถ้าน้อยกว่ายี่สิบห้ากิโลก็กินเศษหนึ่งส่วนสามซองได้ ผสมตามอัตราส่วนได้เลยหรือถ้าเกิดว่าเราอะชงอยู่แล้วแก้วหนึ่งเราก็แบ่งให้ลูกกินบ้าง เพราะอะไรรู้ไหมเราจะได้ดู <laughs> ครูอ้อย <laughs> พี่ซ้ำครูออยลี่ครูออยลี่วรากิจพงยศระเบิดถังเหม็น <laughs> เหม็นเลยใช่ไหมถังระเบิดเลยไส้เน่าไว้เต็มที่เลยนะคือถ้าใครที่กินไขมันไว้เยอะกินเนื้อสัตว์เยอะนึกภาพออกไหม กินเนื้อสัตว์กินไขมันเยอะของเหล่านี้เน่าเสียในร่างกายเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ออกมาครูขอบอกครูขอเตือนเตือนไว้ก่อนเลยนะครั้งแรกของทุกคนอาจจะไม่รู้สึกประทับใจ <laughs> ครั้งแรกของทุกคนอาจจะไม่รู้สึกประทับใจ แล้วพอหลังจากนั้นนะครูแอลบอกออกทั้งยวง <laughs> ส้วมแตก <laughs> หลังจากนั้นทุกคนจะรู้สึกสบายท้องมากเพราะว่าในเนี้ยในเนี้ย เขาใช้กลไกธรรมชาติเขาใช้กลไกธรรมชาติไปดักจับไขมันไปกวาดไขมันกวาดขยะในลำไส้ทำให้แบคทีเรียในลำไส้ทำงานได้เองทำงานในลำไส้แล้วพอลำไส้เราดีเนี่ยกรดเอยทุกสิ่งทุกอย่างขยะในลำไส้เราดีกรดไหลย้อนเราก็ดีขึ้น ลองสังเกตนะใครก็ตามที่เป็นกรดไหลย้อนนะลองสังเกตนะกิน ไฟเบอร์ของเราแล้วการกรดไหลย้อนของคุณจะดีขึ้นท้องอืดท้องแน่นท้องเฟ้อกินแล้วอาการดีขึ้น ง่ายมากถ้าอยากสุขภาพดีนะแค่แก้วเดียวแค่วันละแก้วเดียว นะยังมีใครสงสัยอีกไหมว่ากินอะไรดีกินอะไรดีกินแบบไหนคุณวิจิตตาสวัสดีค่ะ นี่คือ